สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะคำที่หนึ่งคำว่า plane plane P L A N E plane plane แปลว่าอะไรนะ อยู่บนท้องฟ้าลอยมาแล้วเครื่องบินนะคะคำต่อไปค่ะคำว่า mango mango M A N G O mango mango แปลว่าอะไรคะเด็กๆ mango แปลว่ามะม่วงค่ะคำต่อไปนะคะคำต่อไปคำว่า ant ant เด็กๆรู้จักนะคะคำนี้เด็กๆท่องประจำเลย A N T ant ant แปลว่าอะไรเอ่ย ant แปลว่ามดค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะคำว่าอะไรนะ สีเขียวๆอยู่ตรงนี้คำว่า tree tree T R E E tree tree แปลว่าอะไรคะเด็กๆ tree แปลว่าต้นไม้ค่ะ เด็กๆเก่งจังเลยค่ะ มาดูคำต่อไปกันเลยนะคะคำว่า banana banana B A N A N A banana แปลว่าอะไรนะ ใครชอบกินบ้างเอ่ย แปลว่า กล้วยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะคำว่า water water W A T E R water water แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เราใช้ดื่ม เราใช้กินทุกวันเลย water แปลว่าน้ำนั่นเองค่ะคำต่อไปคำว่าอะไรนะ เด็กบางคนกินทุกวันเลยทำเป็นกับข้าวด้วยนะคะ egg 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 E G G egg egg แปลว่า ไข่ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ฝึกท่องคำศัพท์ตามครูน้อยเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ไปทำใบงาน worksheet นะคะ โยงเส้นจับคู่คำศัพท์ไปหารูปภาพนะคะ พอเด็กๆโยงเส้นคำศัพท์จับคู่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมตรวจผลงานของตัวเองแคปหน้าจอนะคะ หน้าจอโทรศัพท์แล้วส่งคุณครูในกลุ่มไลน์นะคะ คุณครูน้อยจะรอดูว่าเด็กๆจะได้กี่คะแนนนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ